เป็นเจ้าของรถ Lexus ในราคาไม่ถึง ห้าแสน บาทกับคันนี้เลยค่ะ Lexus RX สองเจ็ดศูนย์ Premium รุ่นท็อปสุดปี สองพันสิบเอ็ด ราคาพิเศษเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เรียกได้ว่าถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วค่ะ คันนี้ค่ะเรียกได้ว่าจุดเด่นของการออกแบบและพัฒนาของรถ Lexus รุ่นนี้เขาจะเด่นในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์และสมรรถนะการขับขี่ที่ทั้งขับดีทนทานและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับโลกค่ะ มาดูภายในกันดีกว่า คันนี้เขาไม่ได้มีดีแค่ภายนอกนะคะ ภายในของเขายังกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายอีกด้วยกับเบาะหนังสีดำปรับทิศทางได้ถึง สิบ ทิศทางเลย และก็ยัง Memory Seat ได้อีก สาม ตำแหน่งเลยพวงมาลัย Multi Function พร้อมกับ Cruise Control หน้าจอแบบดิจิตอลค่ะ รองรับบลูทูธเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีปุ่ม shortcut ต่างๆ มาให้ และที่สำคัญคันนี้เป็นรุ่นท็อปก็ยังมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof อีกด้วย สภาพโดยรวมของคันนี้เรียกได้ว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สภาพยังสวยใหม่ไม่มีตำหนิพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถของคันนี้กันต่อเลย ท้ายรถของคันนี้เนี่ยระบบไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกมาให้ ฝากระโปรงท้ายรถของคันนี้เนี่ยไฟฟ้าทั้งเปิดและปิดเลย ภายในของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถ เอส ยู วี เนาะเขาก็มาพร้อมกับความกว้างขวางจุสัมภาระได้เยอะก็ยังมีม่านกั้นของมาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดเจ็ด ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์เดิมจากโรงงานลูกค้ามั่นใจได้เลย เพราะรถคันนี้เนี่ยเช็คศูนย์ TOYOTA ตลอดนะคะ เรารับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอน ยินย้ำราคาให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ เราขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนสบายสบายกระเป๋ามากๆเลยเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ เอส ไอ เอ ดี ดี เก้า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  ค่ะ แล้วพบกับยินได้ทุกวันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ